เอางี้ตอนนี้เนี่ยมันมีดราม่านะเรื่องของสลากเกษียณที่ทางคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลเนี่ย ได้บอกออกมาว่าอ่ะจะมีแล้วนะเพื่ออยากจะให้คนเนี่ยออมอายุเกินหกสิบเนี่ยไม่สามารถซื้อได้นะเพราะจะผิดเป้าประสงค์ที่อยากจะให้คนน่ะเริ่มออมทีเนี้ยกอช หรือเจ้าภาพสำคัญในการทำเรื่องของสลากเอ่อหวยเกษียณเนี่ย คนที่ไปสมัครได้อายุเท่าไหร่สิบห้าสมัครได้แล้ว โดยปกติเนี่ยถ้ามันยังไม่มีแคมเปญหวยเกษียณเนี่ยอายุสิบห้าเนี่ยก็สมทบให้อย่างจุกๆฉ่ำๆเขาก็จะมี layer ในการสมทบให้ตามอายุที่สะสมอ่ะอันนั้นว่ากันทีนี้เข้ามาที่ดราม่านะครับว่าดราม่าตกลงแล้วใครเป็นคนคิดใครเป็นคนทำใครลอกใครใครก๊อปใครสมมุตินะว่าผมไปอยู่บริษัท A ผมคิด นวัตกรรมหนึ่งตัว เป็น โทรศัพท์มือถือที่เจ๋งมาก ผลงานนี้จะตกอยู่ที่บริษัท A หรือตกอยู่ที่ตัวผมถ้าผมย้ายบริษัท หรือผมไปเปิดบริษัทใหม่ผมเอานวัตกรรมอันนี้ออกมาได้ไหม ในเชิงของบริษัทเนี่ยจริงๆมันทำไม่ได้นะครับมันมีเรื่องจรรยาบรรณนู่นนี่นั่นแต่พอมันเป็นพรรคการเมืองเนี่ยพรรคการเมืองมันคือ เป้าประสงค์ของจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย เชื่อใจไว้ใจส่งเราเข้าสภาไปทำนโยบายที่เราได้หาเสียงไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันดีก็ทำกันได้ปกติ กลับมาการเป็นรัฐบาลของทางพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยเนี่ยหาเสียงเอาไว้ตั้งแต่ปีหกสอง แพ้ ชนะการเลือกตั้งแต่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลถามว่า หวยแคมเปญหวยตอนนั้นได้ทำไหมก็ไม่ได้ทำเพราะเขาไม่มีสิทธิ์ ก็ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลเขาก็เลยนำนโยบายเดิมที่เขาเคยหาเสียงเมื่อปีหกสองมาไว้ตอนปีหกหก ซึ่งตอนปีหกหกการเปลี่ยนแปลงก็คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยท่านออกมาเปิดพรรคใหม่ ไทยสร้างไทย แล้วก็ดึงนโยบายเดิมที่เคยหาเสียงเอาไว้ตอนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเอามาทำที่พรรคไทยสร้างไทยเช่นเดียวกันแต่ในขณะเดียวกัน พรรคเพื่อไทยเองก็ยังมีนโยบาย ชุดนี้ที่เคยหาเสียงไว้ตอนปีหกสองเนี่ยเอามาบรรจุไว้ การพูดหรือไม่พูดเนี่ย เราอย่าไปวัดตรงนั้นในมุมผมนะเพราะว่าภาพที่ถูกฉายออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มันชัดเจนอยู่แล้วว่าพรรคเพื่อไทยจะทำสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองผมอะ ก็รู้สึกว่าเอออะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอะไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าตกลงแล้วใครคิดใครจะอะไรแต่คนที่ได้ประโยชน์คนที่ สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ก็เป็นหน้าที่ของ ของของของรัฐบาลของประชาชนที่จะรู้สึกแฮปปี้กับสิ่งนี้แค่นั้นเองอืมประมาณนี้แหละ